คือ
เท่ากินฮอดเดียวเท่า
กินฮอด กินฮอดลูกหลานกินฮอดหลาอาย
ยังบ่เป็น เรื่องเท้าเป็น
ยังกะติกันยิงห้ามไม่เท่าไม่นายมาข้ามผ้าเขาฮอด ยังคือถึงบอกลืมเชื่อชาติบอกพอ
ให้ไหมเฮ้ย กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุทุกคน
กลับทักทายสบายดีแล้วล่ะ
สบายดียามเช้าๆทุกคนเอ้ยมื้อนี้ก็สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก่อนจากมื้อบ้านนะ
เออคือสมอ
คืนนี้บ่ม่อนหมาน
เป็นดีเลย
หมานโตเห็นทุกคนเอ้ย โตเห็น
เห็นเลยแต่ว่า
นี่ จี้มาเรียบร้อยแบ่งกันกับ น้าบ่าวสะโมคนละครึ่ง แต่ว่าเครื่องในนี่บ่ม่อนบ่ได้เอาน้ำเอาแต่ซีนล้นๆเลย สิมาเฮ็ดโคกินตอนเช้านี่เฮ็ดชูไม่เท่ากินทุกคน โตบักใหญ่ สิมื้อนี้แหละกำลังแต่งเครื่องแต่งของ โคอีเห็น
สบายดีสบายดีคน
มาจากโมงคืนนี้
2 โมง
2 โมงกลางคืนทุกคน2 โมงจะแจ้งนะ ไปตั้งแต่3 โมงแรง
ปิ้งแซ่บไปเลยนะ ซีนจะมัดคักกัน
เขาพอบ่ได้กินแล้ว
ตูก็คำยาวด้วยยาวก็ไล่
อืม
อยู่แล้วก็มายามอีก
ลูกนิ้วพุ่นแหละ น้อยแดงๆด่างๆ
ความเป็น หนังเป็นผ้าแล้วก็
5 ปีกันวะ
ว่าเนาะ
เท่าเอาโอ้
ไม่ความกันเลยว่าละ5 ปีอ๋อจ้ากันไปก่อน
เผื่อว่าถ้าปีมาจะเป็นตู ดีนี่ผ้าไปเรื่อยจะ ไปรีบโต
เออบ้านถูกบ่ มีเมอร์หึงแล้วบ่แต่ตาผู้บ่
ตั้งแต่แจกเข้าผูก
อืม
มาพูดแซ่บๆทำบุญเข้าก็ทุกโดนเข้าก็ทุก
ยาวมือดินบุญหลงเมื่อกี้นี่บ่ได้เมอร์
ดอกก็เลือกไปเป็นผู้เป็นผู้ แล้วความมันอ่อนจอยบ่รออันตอนนึง ดอกจิกดอกหังเนาะอยู่
ยามข้าวยามน้ำกันละบ่ แหนมลงทงละ
ยามนี้แหละเราดกจิกดกห่าง
บ่ ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวนั้นนะ
เออ แล้วว่ามาคอยสิ
เป็นเรื่องจึงคอยเจอเท่า
ค่อยเจอแล้วคือชื่อมันเจอแล้วม่วนป้า น่าสนใจ
ไปว่าคอยแล้วคือฮอดบ้านอยู่บ้านเกิดเจ้า
<laughs>
ขึ้นมาแล้วมันแล้ว พูดหูมัดคือว่า
พี่เลิกบ้านเกิดจ้านะจ๊ะ
เชียโปนพูดแล้ว
ขึ้นจากเชโปนพู
ใช่แห่ฟังเชียโปน
เอาจึงเลิกจึงมาอยู่พี่นะมาอยู่น้ำโพนะ
อ๋อ
เอาโผล่เฮ้ย
อันเดชัน
แตะซึก
แตะชกอัน พ่อเป็นทหารเดชันแม่มานำพ่อเดชัน
อืม
มาค้างโคกอยู่นี้
มาค้างโคกอยู่นี่เดชัน บ่แม่นได้อยู่บ้านนี่กันหัน น้องชายที่ชี้อันก็เกิดอยู่พุ่น ยังเกิดอยู่แต่บ้านไปดงบางอันละเกิดอยู่ ลื่นมันเกิดอยู่บ้านพุ่นหมดได้กับกันเอาพวกอยู่นี้ ว่าพ่อแม่ได้แล้วเกิดอยู่พุ่นหมดตัวเบิ่งได้ว่า บ่แก่ตัวไม่ความขัดเลย
จึงเลิกจึงเห็นกันกระสากับอันนั้นนะ
ค่ะ
เออกับผู้เฒ่านะ
มาอยู่นี่จนเยอะเป็นสาวนะ
อยู่นี่นะพ่อแม่พาอยู่นี่นะแล้วเยอะเป็นเจ้าอยู่นี่
คือโตกับเก้าเลย
เอามาเฮือเจ้าว่าเป็นหนี้แล้ว
อ๋อ มาเฮ้อเธอ
ค่อยบ่กินแล้วว่ะค่อยบ่มักบ่ว่ะ ถ้ากินแม่ ไอ้บินมันบ่มักเลยมันอยากปีโป้ปีเป้ บ่เอามาอันเดียวแต่เบื่อท่านเงินพวก ตั้งห้องนึงก็บ่หมด มันบ่คือเขาโคเขาเกี้ยวเขาที่ละลายน้ำดี
เออ
มันว่าเอามาก็
แม่พามาแต่ยังน้อยมาค้างอยู่นี่
มันแตะชึกทหารกองเล่น่ะ
เยอะอยู่นี้เอาผัวอยู่นี้
มันจังว่าได้ลูกได้เต้า
อืม
ป่านที่หลับเป็นโลกที่ อันนี้เด็ก อันนี้ก็ดูหย่อนหย่อนพุ่น ผู้บ่าวรับ
อันนี้เลยว่าทุกคนมันต้องไปทหารไปลงไปแอ
เออมักว่าวทหารเลยเนาะ
เออ
<laughs>
ทหารตะกี้เดี๋ยวนี้โอ้ย เมื่อกี้มาพ่อไม่ได้เป็นแนวนี้
เป็นในเลอร์จ้ะ
ความมันยากหน่อยยกไปยกมาลัด
อีโตนะจัก มาบ่มาก็เพื่อมาฮอดก็พอแห้งแล้ว ย่างบึงปูจน บ่กายจะ
ตั้งแต่โหผู้พูดเลยเฮ้ย
บ่แล้วลัดพี่เลย
ลัดพี่
รัฐยมราชพี่โม
ไปแห้งปูไล่อันนี้เนาะโย
แต่เก้าท่านที่มีหัวผู้นี่เนาะ ยัดรัดพี่เลยยมราชพี่เลยตอนนี้
ลัดนี่แหละ
แต่เก้าก็ท่านได้ตั้งหัวผู้ยังเป็น
ผ้าทะโชดนี่แหละ
หลังเฮิรนระยอกระแยกจะชื่อแถวหัวผู้นะ
ปูไปแห้งไล่ก็
ไป จากฮอด ผู้เฒ่าป่านนั้นก็เห็นอีกน้อย
เขามานั่นนะบอก
มาชอกห้าพุ่นเลยจ้ะ
โถ
บ่แล้วมายามเลยจ้ะ
เออ <laughs> ไม่ยอมไม่ได้
มายามมัน มือละอัน แล้วมาหาอยู่พระเจ้า
มาเทื่อฮักก็เทื่อฮักก็มาชอก
พระเจ้ามาพระเจ้าหูอันนั้นจี
เทื่อฮักก็มาชอกเด้อจ้ะ
นะบ้าก็อยู่บ้านแก้นเปอยู่บ้านคำเพนี่เรามา
เห็นว่า
เราก็ได้
มาซ้อหาเพิ่นบ่แม่นนะ
เรามานำกันได้
มานำชอกเบิ่งบ้านไก่บ่ไก่
อืม
คือมือนึงก็แล้วแหละ ไปนำรถนำลางง่าย
อืมมานำผู้บ่าว
เขาพ่อกันมานำแต่บ้านเที่ยวไปเที่ยวมาอันนี้
อ๋อ
เมื่อเอ็ดดอกเอ็ดนั้นแล้วพ่อกันมานำเราไปเลยจะหอดไปเลยจะหอดเลยเรา
เมยมาเนาะมาแล้วกะมันไก่เฮ้ย
เออ มึงได้สับยกตัวนี้ก็ไปนอนมหาไซ
ถ้า ท่านมีเคยมาละคือว่าแห้งกระติกไก่ได้
ยกแต่มหาไซไปนอนบ้านผาโค้งเอา
เออ
ไปทางลัดไปจ้ะ
ส่ง
นอนบ้านผาโค้ง
มันพันย่างโตยโตนหัน
ยางจนเกือบตาย
ยางบ่ชงนั่นกะตอนมาแตกไหม้นะ
อ๋อ บ่ตายอยู่ไปตัว
ทางนี้นี่เขาเจ้าหากะเอ็ดบ่
ทางนั้นไปได้อยู่ทางรถน่ะย่านมีการลัดเลยจ้ะการลัดรถน่ะ ว่าหั่นน่ะว่ามือบาชองลัดแล้วยวน คำบุญหรือบ้านอันน่ะ ดงมะไฟ
เขาลาดได้เพิ่นน่ะนะ
นะ
ลัดยิงเลยตัวปฏิการจะว่า
ปฏิการเนี่ยศัตรูเลย
ไปห้องเยี่ยเขาไล่เลยตีนก็ไม่ได้เลย ปิดช่องเงี้ยวก็อดเอา
ย่าง ตายละ
เจ็บ
พอแล้วทุกคนหลายนะ
คือตะกี้มาที่โพ
ไปเลย
เดี๋ยวสิปิ้งพร้อมทุกคนนี่
ต้องต้อย
บ้านสมมุติอยากไป
ต้องโต
ปิ้งไอ้หนังกรอบเด้อจักหน่อย
ให้ไปนา การย่างอยากขี่รถบ่ขี่รถแล้วบ่ไปคน
บ้านเขาก็ยังไปนากายนี่ลบมาไปหัวปูอันไปยมราชลบมาหน่อย บ้านนั้นก็ได้
มันยากขึ้นรถได้
ไปตัวได้ไปแล้วที่ เดี๋ยวนี้ค่ายเขาไปหัวปูไปทางเช่นนี้ได้ไป
ทาง ทางไปอันนั้นซะเนาะ
ก็ยังได้ไป ไปแต่เขาไปค่ายป่าพุ่นแล้วกัน
ไปบ่กับขี่รถตาห้าก็จะว่าเมื่อเดียว
สองลูก
ทางรถทางหกปูมีก็ได้ เรียนมีกาดมา
มาคิดหาไอ้ที่ทองลูกเลยมันโอ้ยใช่ก็ คันเรามาคุดเดี๋ยวนี้ที่อาคันไปเป็นคือตะกี้สิตายมันดี
เฮ็ดบ้านนอกเลยเขาเข้าซ้ำเห็นยากแล้วเฮ็ดบ้านหายบ้านนี้ยางคือตะกี้ได้
ยอก็ยังบ่ได้เลยนะ เดี๋ยวนี้
นี่เราไปนำรถเขาเอาเลย ยากบ่ได้ไปนำรถ
โมน มันนั้นบ่ได้มีหัวขาดนะ
อยู่เลย
เออยาวอันนั้นไปเอามันนั่นนะยาวไปเอามันนั้น
หัวข้าผมต้องไปในน้อย
บ่ได้ซื้อโคนี่นะ กู อันนี้เอาไว้มือโคทุกคนเลย เอามือโคอยู่บ้านนี่นะ ขัวเห็นทุกคนเลย หมานแต่เห็นรอบนี้โอ้บ่หมานกระลอกบ่หมานหยังเลยแต่ก็ยังสุดยอดแล้วทุกคนเลย ปรุงเครื่องด้วย นี่ ใส่เกลือ ใส่หน่อยเค็มหน่อยใส่หลายเค็มหลายพี่น้อง แล้วก็ชูรส ชูรสนี่ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่ลงไปใส่หน่อยแซ่บหน่อย คลุกให้เข้ากันแล้วก็เอาเราไปผัด มาเด้อมาเด้อมาเด้อทุกคนมากินน้ำกันเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า เอาปันไป เอาไปผัด ตั้งเตาให้เรียบ ให้เซฟกับกระทะล้าง ซื้อเขาซื้อยอดทรายเขาเป็นควาย เพียหนึ่ง เอาเนื้อแบบนี้นะมาทอดนะครับทุกคน ใช่นะเดี๋ยวเราเอามาคั่วก่อนให้มันหมาดๆแล้วก็เอาน้ำใส่ คั่วให้มันหอมๆ คนไหนชอบก็ใส่นะน้ำตาลคนไหนไม่ชอบก็ไม่ใส่ อีกแป๊บเดียวผมก็จะหมุนกระทะนะครับทุกคน ให้มันแบบ น่าตื่นเต้นดู ผมจะสลิกหม้อกระทะให้เป็นเกิดเป็นไฟ เซฟกระทะไฟนะครับ แป๊บเดียวนะครับอดใจรอนะ ให้มันสุกก่อน แล้วคนบางคนมันก็มานั่ง เหยือกนะครับนี่นะครับตาพับเมาเมาครับ กินสมัดครับทุกคน มา โอ้ยรับเลยละ ดมเบิ้ง หอมคักนี่ ทุกคน อันนี้แหละเห็นอมทุกคน แซ่บก็เห็นอมทุกคน เห็นอมยังอายเลย โป่งไหม สุกแล้ว แซ่บกว่าเห็นมื้อนั้นนี่นะ
ชิมดู
กันเมื่อยซีมละกันกินละ
หอนแล้วหอน แซ่บบ่ แซ่บบ่เฮ้ย เฮ้ยแซ่บบ่เฮ้ย ไป ปงปงปง ปงไหม ตาก่อน พอบ่
ตักโลดนะ โอ้ สองสามต้น
พอบ่ เอาน้ำบ่
แค่ปั่นเคยตักกันพูดจริง
มันก็ต้องถามโผก้อนเนาะ โอ้ มะม่อนทุกคนติดหน้าติดตายานแต่หมูหูจัก
จานหมูจัก
หายคนนี้หายคนนี้ดีคน
ก่อนสิกินข้าว
ทับนะไหม
เข้าไอ้เอ้ยชื่อไปชื่อมาก็เลิก
เอ๊ะตรงนี้แม่มือกะ อันนี้
ชื่อไปชื่อมาก็เลิก ชิโตหันแล้วยังฮักยังแพงแม่เฒ่าแม่นายอยู่ ข้ามภูก็มาข้ามผ้าก็ฮอด ยังคือเชิงบอกลืมเชื่อชาติบ่พม่าเชื่อคุณพ่อแม่
ให้ไหมเฮ้ย
พูดอะไร
นอนรับพอโตได้เงินหมื่นตื่นมาพอโตได้เงินแสนเบนพอมือได้แก้วมณีโชติทุนะอย่าพลาดการหายอย่าเบี้ย เฮาอยู่ดีมีแหง
เย็น
เย็น
เฮาเป็นเท่าเป็นแก่เป็นเท่านั้น ยกมือเช้าไล่เข้ามือแรงไอ้เอ้ยชื่อไปชื่อมาก็เลยอยู่นะไม่เท่าไม่นายพ่อแม่เจ้ายังฮักคือแตงพ่อแม่เจ้ายังแพงคือไก่กินชีนยังได้จงห้ากินป่ายังได้จงฮอด ยังคุดกะตีกันยิงห้าแม่เท่าแม่นาย
ให้ล่ะ จึงน่ะ
ซื้อดินแห้ว
โอเค
ยังกะตีกันยิงห้าแม่เท่าแม่นาย ยังบรรลุเชื่อชาติบ่ประมาทเชื่อคุณนอนรับ
เขาก็กลับโม
เฮ้ยเดี๋ยว
กลับ
ได้เงินหมื่นตื่นมาได้เงินแสนเบนพมือได้แก้วมณีโชตินะอย่าพลาดการหาอย่าเบียด
มากเลยแต่การอยู่ตอนอยู่เฮน
คนอิดอย่าท้องคนลองอย่าทึกคนเอ็ดทึกหินล้านช่องผาข้างหินล้านมาบังผู้โทบังล่างผู้ทางบังหน้า ผู้ข้าอยู่กลางพระบางอยู่เก้าพระเจ้าอยู่หัว อยู่ดีมือแหงได้ ลูกยิงได้ง่ายลูกชาย ได้กลางคืนเบ้อเห็นได้กลางเวนเบ้อเพาะอยู่ดีมีแหงอยู่เท่าอยู่แก่เป็นย่ามมุงเหือนเป็นกระเบื้องมุงเล้าโตอยู่เท่าอยู่แก่นั่นนังเด้อ
มันมัดนะมาวันนี้ผูกแขนแล้วล่ะกินข้าวกินฮอดเดียวเท่า
กินฮอด กินฮอดลูกหลานกินฮอดหลาย
น้ำหมูปิ้ง ปิ้งเท้าปิ้ง
อยู่หม้อกันยังเด้อ เนี่ยไว้ตกกินเชื่อตู้ไว้ป่ะ การจะกินแกงหน่อไม้
ยากเลย
เหมือนงามให้กิน
แกงหน่อไม้9 ปีกินเหรอ
แซ่บอยู่ได้ น้ำข้าวน้ำเดียวเนอะ เป็นเลือแซ่บบ่กินคือแซ่บได้ไหม
หมูพัก
ไปทุกคน นี่อันนี้ถงมันเครื่องฟ้าของต้นคนทางบ้าน ในเครื่องปลาของดงของแซ่บ เย็บเกิบมุนเฮ้ย ไปไม่เท่าไปส่ง อยู่ทาง เฮ็ดเพอล้างตีน คิดฮอดอ๋อ
กินฮอดกินฮอดหลาน
แดนคิดฮอดกันเหรอแดน
เต้นดอง
ป่ายบันเมื่อเลยเด้อเมืองหลวงเอ้ยปีหน้าพระจังจะมาอีก บ๊ายบาย
เข้ากับมือน้ำ
ไม่เท่ากับเอามือนำ หลังจากท่ารถ2 ชั่วโมง <laughs> 2 หรือ 3เลยตั้งแต่ 7 โมง ก็ได้ขึ้นรถทุกคนเลย เดินทางขึ้น
ตู้น้อยเนาะ เดี๋ยวเมื่อบ้าน ตู้น้อยมันแล้วนะ จะพูดเบิ่งเอาจากเวียงก่อนนะ จากหมก จะจับเดียวไปเครื่องหรือว่าไปนอนเฮือนเขาอ่ะ ไม่จะเดียวนะ เอ้ยห้าห้าขึ้นนี่เด้อ ไปเออใคร ถ้ารถไปล้มอยู่เพิ่มเลยจ้าโน่นจ้า
น้องหมอนย่าน <laughs> ย่านทาง
เออมันยกถุงยางก็เตรียมมัน มันจะออกเลยก็ทัน
สีหน้า
มาคุย ไป หาเมียมาหาบอก
มาฮอดโหผู้แล้วทุกคนเอ้ย สิขี่รถไปต่อเลย ฮะ มาฮอดท่าแขกแล้วก็สิต่อรถคันนี้มื้อทุกคนเอ้ย ต่อรถคันนี้มื้อ เดี๋ยวไปหาซื้ออันกินก่อนนะบ่มอนเพิ่นเข้าห้องน้ำ ซื้อน้ำกินก่อน ข้าวเทงก็ยังบ่ได้กินทุกคน ฮอดคิวรถหลักสาม เฮ้ย เมยขนาด อ่ะโอเคทุกคนเอ้ย มาฮอดเซโนเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเดินทางปลอดภัยอยู่นะ มาฮอดก็เฮาบ่ได้มือฮอดบ้านมื้อนี้ทุกคนเอ้ย มาค้างอยู่ฮ้านนั่นของหลานบ่ม่อน มานอนอยู่พีคืนนึงทุกคน เดี๋ยวจังมื้อนะเพราะว่า ยังบ่ทันได้อันนั้นทุกคนเอ้ยเพิ่นเฮอแวะดินอยู่นี่นะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีพี่หลายๆทุกคนขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในพอเดี๋ยวใหม่คลิปเก่าทุกคนเอ้ยบ๊ายบาย